Rồi cái cuối như vậy Rồi cái cuối như vậy Nên lúc bởi lòn sao mà lọ này Ủa bên này Ủa lúc bởi lọ chứ quả thì hả Nên lúc bởi lọ lên này Mà mà đây lọ Ở đây này ở đây này Mà bàn chứ ở đây này thì chắc à Ở đây này Mà bàn chưa ở đây này Có chơi có chơi

จะนีไงเวลาซื้อพิพิีเลือสราชวัลคุณพิธีสาเชลจ่าเชลจ่าเซอรนะ์หน่อยอะไรตัวอะนะไบ้างเนาะมีเงเวลาเลือกราสวัลคุณวันนี้เราเสียศพร่วมพิธีเสียศพนะครับให้กับป้าลุงจ่าเซอร์นะครับก็กลับไปเป็นธุลีท้ายก็ผมคลีนก็จะ กลับมานของจริงอันนี้พระวจนะคำของพระเจ้าก็ได้กล่าวอีกชัดเจนอีกตอนหนึ่งให้กับเราผู้ที่เชื่อผู้ที่เป็นผู้ใช้ยของพระเจ้าให้เรามั่นใจว่าร่างกายของเราถูกสร้างด้วยดินก็กลับมาเป็นดินแล้วชีวิตที่พระเจ้าให้เรานั้นก็กลับไปอยู่กับพระเจ้าใน,นสวรรค์อย่างที่พระวจนะคำของพระเจ้าเราได้ยินมาเมื่อสักครู่นี้ เป็นสิ่งที่ทําให้เรามีความสุขถ้าเราดำเนินชีวิตตามเพระาะว่าจะนะากมของพระเจ้าแลก็ขอให้พระเจ้าสังมกาลัแก่ครอบครัวของผู้บริโภตลอดจึงขึ้นจกักผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังและอป็นสปอรในการดำเนินชีวิตต่อไปก็ในโอกาสนี้เราจะได้รับความเพยงจากาขึ้นจากให้พันเหนืออีพีหนึ่ง แล้วเราก็จะมอบเวลาต่อให้กับท่าน,นศาสนาจาชิมครับค่มชิดโอมูคมืมชระจแรงค่มือเชิดักมสาสา

Wow. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

aaaaa <imitation> aea और ये तो बात है Ada kop